I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า ตอนแรกป้านุชก็ไม่ได้ทำคลิปให้ชมเนาะ เออ แฟนก็ทำแกงป่านะคะทุกคนจ๋า แกงป่านะคะ แกงป่าหมูใส่มะเขือพวงมะเขือนะคะทุกคน อืม ป้านุชก็มัวแต่ไปบ้านแม่เนาะเขาอยู่ทางนี้เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ เออก็หั่นเออก็เด็ดพริกสดใส่ไปด้วยนะคะทุกคนนี่แกงป่าเนาะ นี่นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้านุชจะชิมนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะทุกคน <coughs> เขาเรียกป้านุชมาให้ชิม ป้านุชก็มาไม่ทันไงทุกคน อืมอร่อยดีแล้วนะเนี่ย อืม ป้านุชว่าไม่ต้องเติมอะไรแล้วเนาะอุ้ยโลละ อร่อยแล้ว อืมอร่อยแล้ว แกทำกับข้าวทุกวันทุกคน แต่ป้านุชตอนนี้ป้านุชไม่ค่อยจะว่างเลยนะทุกคนค่ะอืม เดี๋ยวให้เดือดสักหน่อยเนาะใส่กะเพราไปเมื่อกี้นี้ หมูหนึ่งกิโลนะคะทุกคนค่ะเต็มหม้อเลยแกงเผื่อแม่ด้วยนะเขาบอกอืม แฟนเขาบอกว่าแกงเผื่อแม่ด้วย แกงเผื่อพ่อด้วยเนาะทุกคนจ๋า เดี๋ยวให้เดือดสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะปิดแก๊สเนาะ อร่อยทุกคน อืม แกงป่าหมู ไม่ใช่แกงหมูป่านะคะ แกงป่าหมูทุกคนจ๋า <coughs> เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปสั้นๆนะทุกคนค่ะ เพราะว่า ไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นไงป้านุชไม่ได้ มาทำคลิป ตั้งแต่เริ่มต้นเลยทำแค่นี้ อ่ะปิดปิดก่อนเนาะทุกคนจ๋า อืมปิดก่อนเดือดเสร็จแล้วไง ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกดตับตะไคร้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบาย
I dare you to fix me.